Thiaoouba Prophecy คำพยากรณ์จากเพื่อนต่างดาว ตอนที่สอง ทาว หญิงสาวจากต่างดาว วางมือของเธอลงบนเหรียญตาที่ติดอยู่บนหน้าอกข้างซ้าย ส่วนอีกมือหนึ่ง เธอถือสิ่งที่คล้ายกับปากกาขนาดใหญ่ขึ้นมา เธอชี้ปากกานั่นขึ้นไปเหนือหัวเรา ในทิศทางของยานทรงกลมลำนั้น ผมรู้สึกเหมือนเห็นลำแสงสีเขียวกระพริบออกมา แต่ก็ไม่แน่ใจนัก จากนั้นเธอก็ชี้ปากกามาที่ผม มืออีกข้างยังคงวางอยู่ที่เหรียญตา แล้วร่างของพวกเราก็ลอยขึ้น มุ่งหน้าไปยังผนังของยานลำนั้นพร้อมกัน ในวินาทีที่ผมคิดว่าจะต้องชนเข้ากับมันอย่างจัง ส่วนหนึ่งของผนังก็หดตัวกลับเข้าไป เผยให้เห็นช่องว่างรูปวงรี สูงประมาณ สาม เมตร ทาวกับผมลอยสู่พื้นยานอย่างนุ่มนวล เธอเก็บปากกาเข้าที่เดิมด้วยท่าทางที่ชำนาญ เหมือนทำมานับครั้งไม่ถ้วน มาสิ ตอนนี้เราสัมผัสกันได้แล้ว เธอกล่าวพร้อมกับจับไหล่ผมเบาๆ เพื่อนำทางไปยังแสงสีฟ้าเล็กๆ ที่สว่างจ้า จนผมต้องหรี่ตา เป็นสีที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนบนโลก เมื่อเราเข้าไปใกล้แสงนั้น ผนังที่มันตั้งอยู่ ก็ยอมให้เราผ่านเข้าไป ใช่ครับ เราทะลุผ่านกำแพงเข้าไปได้ เหมือนเป็นผี ทาวหัวเราะกับสีหน้าแตกตื่นของผม เสียงหัวเราะของเธอเหมือนสายลมที่อ่อนโยน ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ แม้ผมจะเคยคุยกับเพื่อนๆเรื่องจานบินอยู่บ่อยครั้ง แต่พอมาเจอกับตัวเองจริงๆ คำถามมากมายก็ถาโถมเข้ามาในหัวจนแทบระเบิด แต่ลึกๆแล้วผมกลับดีใจ และท่าทีของทาวก็ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัย แต่เธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียว คนอื่นๆจะเป็นอย่างไรกันนะ แล้วผมจะได้กลับไปเจอครอบครัวอีกไหม ความคิดนี้แวบเข้ามาในหัว ช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีในสวนที่บ้าน ตอนนี้รู้สึกห่างไกลเหลือเกิน เรากำลังร่อนไปตามทางเดินรูปอุโมงค์สู่ห้องเล็กๆที่มีผนังสีเหลืองเข้ม จนผมต้องหลับตา ทาวหยิบหมวกนิรภัยโปร่งใสมาสวมให้ผม ทำให้ผมพอลืมตาขึ้นมาได้ รู้สึกยังไงบ้าง เธอถาม ดีขึ้นครับ ว่าแต่คุณทนแสงสว่างนี่ได้ยังไง มันไม่ใช่แสงสว่าง มิเชล มันเป็นเพียงแค่สีปัจจุบันของผนังห้องนี้ สีปัจจุบัน คุณพาผมมาทาสีใหม่เหรอ ผมพูดติดตลก ที่นี่ไม่มีสี มีแต่การสั่นสะเทือน เธอลืมไปหรือว่าไม่ได้อยู่บนโลก ตอนนี้เธออยู่บนยานอวกาศพิสัยไกลพิเศษของเรา ที่เดินทางได้เร็วกว่าแสงหลายเท่า เราจะออกเดินทางกันแล้ว ลงไปนอนบนเตียงนั่นสิ กลางห้องมีกล่องสองกล่องคล้ายโลงที่ไม่มีฝา ผมลงไปนอนในกล่องหนึ่ง และเทาก็ลงอีกกล่องหนึ่ง
ผมได้ยินเธอพูดภาษาที่ไม่คุ้นหู แต่ไพเราะราวกับบทกวี
ทันใดนั้น ผมก็ขยับตัวไม่ได้ เหมือนถูกพลังที่มองไม่เห็นยึดเอาไว้ สีเหลืองบนผนังค่อยๆจางหายไป กลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม แล้วหนึ่งในสามของห้องก็มืดสนิท เผยให้เห็นดวงดาวระยิบระยับนับล้านดวง นี่คือดวงดาว มิเชล เสียงของทาวดังขึ้น เราออกจากจักรวาลคู่ขนานของโลกแล้ว และกำลังจะทิ้งโลกของเธอไว้เบื้องหลัง เพื่อพาเธอไปเยี่ยมชมโลกของเรา โลกอยู่ไหนครับ เรายังมองไม่เห็นหรอก ตอนนี้เราอยู่เหนือมันขึ้นมาประมาณ หนึ่งหมื่น เมตร ทันใดนั้นก็มีเสียงต้อนรับผมเป็นภาษาฝรั่งเศสที่สมบูรณ์แบบ เหมือนการต้อนรับบนเครื่องบินไม่ผิดเพี้ยน มันทำให้ผมรู้สึกขำขันกับสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดานี้ บนหน้าจอ ผมเห็นโลกของเรา อเมริกาใต้ดูเล็กลงทุกวินาที เราเคลื่อนที่ไปยังขั้วโลกเหนือ ก่อนจะเปลี่ยนทิศทาง พุ่งออกจากโลกด้วยความเร็วอันน่าทึ่ง โลกของเรากลายเป็นเหมือนลูกบาสเกตบอล แล้วก็เล็กลงเหมือนลูกบิลเลียด จนกระทั่งหายไปจากหน้าจอ เร็วขนาดไหนครับ ผมถามเทา เร็วกว่าแสงหลายเท่า เธอตอบ เร็วกว่าแสง แต่มันเป็นไปไม่ได้นี่ครับ เรื่องกำแพงแสงล่ะ ฉันเข้าใจว่ามันน่าเชื่อ แต่มันคือความจริง มิเชล มีหลายอย่างที่เธอจะได้เรียนรู้ในการเดินทางครั้งนี้ แต่ก็มีบางอย่างที่เธอไม่อาจเข้าถึงได้เช่นกัน และความเร็วของยานเราก็เป็นหนึ่งในนั้น ดูนั่นสิ เธอพูดบนหน้าจอมีจุดสีปรากฏขึ้นและขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว นั่นดาวเสาร์ ภาพของดาวเสาร์ขยายใหญ่เต็มจอ สีสันของมันสวยงามเกินกว่าจะบรรยายได้ มีทั้งสีเหลือง แดง เขียว น้ำเงิน อม ปะปนกันอยู่ในวงแหวนอันโด่งดัง มันเป็นภาพที่น่าทึ่งมาก เรามาไกลแค่ไหนแล้วครับ น่าจะประมาณ หกล้านกิโลเมตร แล้วอยู่ๆ ดาวเสาร์ก็หายไปจากจอ ผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ผมไม่เคยเป็นมาก่อน ทำไมต้องเป็นผมด้วย ผมไม่เคยร้องขออะไรแบบนี้เลย เท้าลุกขึ้น และผมก็ลุกตาม ตอนนั้นเองที่ผมสังเกตว่า เธอไม่ได้สวมหมวกนิรภัยแล้ว แต่ผมยังสวมอยู่ ทำไมล่ะครับ ผมถาม มันง่ายมาก เรามาจากดาวเคราะห์ที่มีแบคทีเรีย แตกต่างจากโลกของเธอ ตอนแรกเธอเป็นอันตรายต่อฉัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ตอนที่เธอเข้ามาในห้องนี้ แบคทีเรียที่เป็นอันตรายในตัวเธอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ถูกทำลายไปแล้วด้วยสีและการสั่นสะเทือน และความเย็นที่เธอรู้สึกก็คือการฆ่าเชื้ออีกรูปแบบหนึ่ง เธอยื่นยามาให้ผมสองเม็ด กินยานี่ซะ และภายในสามชั่วโมง เธอก็จะบริสุทธิ์เหมือนพวกเรา ผมกลืนยาลงไป และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น มันรวดเร็วและแปลกประหลาดมาก ทาวประคองผมไปนอนบนเตียง และถอดหมวกนิรภัยออก วินาทีนั้นเอง ผมเห็นร่างกายของตัวเองนอนอยู่บนเตียง จากระยะห่างออกไป สองถึงสาม เมตร ผมสามารถเคลื่อนที่ไปรอบห้องได้ด้วยความคิด มิเชล เสียงของทาวดังขึ้น ฉันรู้ว่าเธอมองเห็นและได้ยินฉัน แต่ฉันมองไม่เห็นเธอ ร่างทิพย์ของเธอได้ออกจากร่างกายแล้ว ไม่ต้องกังวล นี่เป็นผลจากยาที่ฉันให้ เพื่อที่เราจะทำความสะอาดร่างกายของเธอเป็นเวลาสามชั่วโมง โดยไม่เสียเปล่า เธอจะได้เยี่ยมชมยานของเราในสภาพนี้ โดยไม่มีอันตรายจากการปนเปื้อน
มันอาจจะฟังดูแปลก แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง ผมลอยตามเธอไป ผ่านประตูที่เลื่อนเปิดออกเอง และแม้ประตูจะปิดก่อนที่ผมจะผ่านเข้าไป ผมก็สามารถทะลุผ่านมันไปได้เลย เรามาถึงห้องทรงกลมขนาดใหญ่ ที่นี่น่าจะเป็นห้องควบคุม มีนักบินอวกาศหญิงอีกกว่าสิบคน ทุกคนมีขนาดร่างกายเท่ากับทาว ทาวเข้าไปนั่งคุยกับกลุ่มหนึ่ง พวกเขาดูสนใจเรื่องราวของเธอมาก ผมมั่นใจว่าพวกเขากำลังพูดถึงผม ในขณะที่ผมล่องหน ผมสามารถสำรวจไปรอบๆได้อย่างอิสระ บนหน้าจอขนาดยักษ์ ผมเห็นจุดแสงมากมายที่กำลังเคลื่อนที่ พวกมันคือดาวเคราะห์และดวงอาทิตย์ที่เรากำลังเดินทางผ่าน ทันใดนั้นก็มีเสียงสัญญาณดังขึ้น ไฟกระพริบทั่วห้อง นักบินอวกาศทุกคนรีบเข้าประจำที่อย่างรวดเร็ว กลางจอภาพปรากฏมวลมหาศาลสีเทาอมฟ้าขึ้น แล้วภาพก็ตัดไปที่เมืองแห่งหนึ่ง มันดูคล้ายนิวยอร์กหรือซิดนีย์แต่ก็ไม่ใช่ มิเชล ทาวพูดเป็นภาษาฝรั่งเศส เรากำลังอยู่เหนือดาวเคราะห์ชื่อ อาซิโม เอ็กซ์ ทรี ซึ่งใหญ่กว่าโลกเกือบสองเท่า ภารกิจของเราเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พวกเธอเรียกว่า รังสีปรมาณู บนหน้าจอเล็กอีกจอ ผมเห็นยานอวกาศของเรา และผมก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นวัตถุทรงกลมถูกดีดตัวออกมาจากยาน เหมือนไข่ที่หลุดออกจากตัวแม่ มันพุ่งตรงไปยังดาวเบื้องล่าง แล้วลูกที่สองและลูกที่สามก็ตามออกมา กล้องซูมติดตามวัตถุลูกหนึ่งไป มันลอยนิ่งอยู่เหนืออาคารทรงสี่เหลี่ยมขนาดมหึมา อีกลูกหนึ่งอยู่เหนือแม่น้ำ และอีกลูกหนึ่งอยู่เหนือเนินเขา หน้าจอฉายภาพประตูทางเข้าของอาคาร ประตูกำลังเปิดออก และตอนนั้นเองที่ผมเพิ่งจะสังเกตเห็นความจริงที่น่าขนลุก ในเมืองนี้ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย ทุกอย่างหยุดนิ่งอย่างสิ้นเชิง
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และเดินร่วมเส้นทางแห่งแสงกับเรา หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของเรา ขอให้ทุกท่านเจอทางออกจากโลกมายา และเป็นหนึ่งเดียวกับแสงแห่งสัจธรรม